สวัสดีคุณด้วยครับผมอยู่กับ Tanisorn นะครับและนี่คือ Silent Hill สอง ตอนที่ สิบเจ็ด แล้วครับ มา ไม่รู้ว่ามันจะจบยังนะ แต่ดูทรงว่าจะใกล้จบแล้วแหละ เพราะว่าปมทุกอย่างของตัวเอกทั้งตัวประกอบถูกเฉลยมาหมดแล้วนะครับ ไป ก็ไม่มีอะไรเสียแล้วนะ ก็ผ่านมาขนาดนี้แล้ว โอ้กระสุนกูเหลือเฟือมาก ไป อะไรอ่ะ ฮะ อะไร jame เจมส์ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ายุ่งกับเธอ ปล่อยคนเราลงนรกไปดวงโดดเดียวเถอะ jame กูอีกแล้ว นี่คือบาปของ jame ที่เขาต้องได้รับนะครับ ผลกรรมของเขา
I was weak.
ผมมันอ่อนแอ
That's why I needed you.
และทำไมผมถึงต้องการคุณ
Needed someone to punish me for my sins.
ต้องการบางคนที่มาลงโทษผมด้วยบาปของผม
But that's all over now.
แต่ทุกอย่างตอนนี้มันจบลงแล้ว
I know the truth.
ผมรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว
Now it's time to end this.
และตอน นี้ได้เวลาจบเรื่องกัน มาไอ้วัวสามเหลี่ยม เจ๊เดี๋ยวพูดไปเลย อืม มาดิครับ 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 อุ้ยเฉียวเฉียวอุ้ยเร็วมากเร็วมาก อืม เฉียวเฉียว เฮ้ย อ่า ยิงไงดีวะ อืม เฮ้ย มาไม่โดน ออก ออกขวา ออกขวา ออกซ้าย มุมกล้อง มุมกล้อง ขอกล้องดีๆหน่อย เฉียวไม่เห็นอะไรเลยมุมกล้อง เออ เอาเป็นที่มันสะดวกสะดวกหน่อย สะดวก ขอเป็นปืน ปืนพกดีกว่า เออ ปืนพกดีกว่า กระสุนเท่าไหร่ หกสิบนัด เออ ยิงไปเลย หกสิบที รวมในแม็กด้วย อ่ะ เจ็ดสิบ สู้พีระมิดเฮดนะครับ ดับเบิลพีระมิดเฮด อืม เชื่อมันจะเอากูได้นะ อุ้ยเชี่ยโดน พยายามจะไม่โดนแล้วแม่งโดนอีก กินยาก็ได้ เซฟไปก่อน อุ้ยเชี่ยโดนแม่งแรกกันอีก มา เออมา กูเล่นสุด ลบลบอือหือจะแทงกูไม่ได้เลย สุดมนสุดมน เฮ้ยมือไม่โดนโอเค เฮ้ยอุ้ยเชี่ยโดนอันนี้โดนเฮ้ยลบลบ เชี่ยโดน อืม โอเค จะรอดป่าวะ เฮ้ยอุ้ยเชี่ยโดนนี่โดน อืมกล้องมันไม่ได้เลยอ่ะ เล่นลำบากกับผมกล้อง เออแต่ก็มาเหอะ ไม่มีอะไรเสียแล้วมา ศึกสุดท้ายนี้ ปุ๊บ นี่มาดิ อืมมาดิ อืมมาดิมาดิ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อเชี่ยอ๋ออ๋อ เชี่ยมึงโดนจนได้วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนเออ ยิงถอยยิงโดนสวนพยายามวิ่งสวนมันดีกว่า เนี่ยเออวิ่งหลบออกขวาออกซ้ายมาอุ้ยเชี่ย อืมมา โอเค โอเคมา ต้องพยายามคำนวณระยะไปด้วยนะว่ามันจะมาเมื่อไหร่เฮ้ยลบอืมนี่ไงมา เฮ้ยเชี่ยมึงโดน เฮ้ยอืมมา หมดละ อันนี้หมดแล้วจริงๆมาความหวังหมู่บ้านต่อมา <laughs> กูมีหลายความหวังหมู่บ้านจะจัดอ่ะอืมเฮ้ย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 ไม่เฮ้ยอุ้ยเชี่ยงโดนอีกเหรอวะหายเฮ้ยอืมไม่ไหววะเชื่อจะรอดไหมลูกสองมันก็ช้าด้วยแม่งอันนี้ก็วิ่งไม่ได้มากูจะบ้องมึงเนี่ยมา <laughs> อาวุธเริ่มเกมอืมมาดิมาดิมาดิอืมสเต็ปเทพสเต็ปเทพอืมอืมงงทุกคนนะงงทุกคนนะอุ้ยเชียทางนี้แรงเฮ้ยแรงนะเนี่ยเชี่ยกูไม่เหลือยาแล้วด้วยสู้ยังไงวะชั่วโมงกล้องก็ไม่เห็นวิ่ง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 อย่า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 ถอยหลังอย่าถอยหลังวิ่งเลยวิ่งเลยถอยหลังไม่ไหวเชี่ยอย่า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 ถอยหลังได้แค่จังหวะนี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหววิ่งต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรโอ้ทำไรอ่ะอ้าวฆ่าตัวตายเชี่ยตึงชิบหายโอ้มันสู้ยาหมดตัวเลยเนี่ยมันถืออะไรบางอย่างในมือด้วย Scarlet Egg โอเคเลขตัว Last Color Egg โอเคแล้วเนี่ยล็อกโอเคต้องอะไรใส่ที่ประตูเชี่ยโคตรตึงเลยบอสตัวนี้เชี่ยเฮ้ยเอ้ยเรื่องโทโบละโอ้ยโอเคโอเคมีอะไรไหม โอเค สรุปเกมไม่ได้เขียนอะไรแล้วครับ เขียนไว้แค่ว่าเดินไปต่อถ้าจะเจอการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่กูไม่พร้อมว่ะ
Mary?
What do you want, James?
เฮ้ย แม รี่คุณต้องการอะไร
I, uh, I brought you some flowers.
ผม เอาดอกไม้มาให้เนี่ย
Flowers.
ดอกไม้เหรอ
Want any damn flowers.
ฉันไม่อยากได้ดอกไม้เฮงซวยนั่น เว้ย
Just go home already.
กลับบ้านมาได้แล้วนะ
Mary, what are you saying?
แมรี่ คุณพูดอะไรอ่ะ
I'm disgusted.
ดูสิ ฉันว่าน่ารังเกียจ
I don't deserve flowers.
ฉันไม่ควรได้รับดอกไม้ด้วยซ้ำระหว่างโรคระบาดนี่กับยานั่น
Between the disease and the drugs, you look like a monster.
ฉันว่าเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ ตอนนี้
What are you looking at? Get the hell out of here!
แล้วคุณมองฉันยัง ไงอ่ะ ออกจากที่ไปออกไปเลย
Leave me alone already!
อย่ามายุ่งกับฉัน นะ
No use to anyone.
ไม่มีใคร ฉันไม่มีประโยชน์กับใคร แล้ว
Be dead soon anyway.
ยังไงฉันก็ตายอยู่ดี
Maybe today.
บางทีบางนี้อาจจะเป็นวันนี้
Maybe tomorrow. It'd be easier if they'd just kill me.
หรือไม่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ มันอาจจะ ง่ายเลยถ้าว่าเขาฆ่า
I guess the hospital's making a nice profit off me.
ฉัน แต่โรงพยาบาลคงจะ ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ
They want to keep me alive.
ก็อยากใช้ชีวิตต่อไป
Are you still here? I told you to go!
คุณยังอยู่ไหมเนี่ยจะบอกไงว่าให้ไป หูหนวกหรือไงวะ
Don't come back!
แล้วอยากกลับมาอีกเลย
James!
โอ้
Wait!
เฮียเนื้อเรื่องแม่งสุดจังวะ โอ้ย ไปไม่เป็นเลยกู เอาลงไม่ได้โอเค เอ้ย เนื้อเรื่องภรรยาสามีภรรยาคู่นี้มันเดือดจังวะ กูขอของกูคืนละทั้งหมดเมื่อกี้ที่กูเสียไป ทั้งยาทั้งอะไรเนี่ยตอนนี้กูไม่เหลืออะไรแล้ว คือถ้าสู้บอสตอนนี้ก็เนี่ย อาจจะตายเลยอะ อาจจะตายได้เลยอะ โอ้ย โอ้ยโอเค น่าจะจบแล้วนะฮะ ตอนนี้ ตอนที่สิบเจ็ดนะ น่าจะจบแล้วแหละ ใครอะ แมรี่เหรอ มียาให้กูไหม อื้อหือไม่มีเลย เกมนี้ผมบริหารห่วยว่ะ ไม่เหมือน Resident Evil อะ เกมนี้บริหารห่วยกว่าเยอะเลยผม โอเค แมรี่ ผมมาแล้ว อืม เนื้อเรื่องแม่งมืด
Mary?
แมรี่ นี่แมรี่จริงๆเว้ย โอ้ สภาพ
When will you ever stop making that mistake?
เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำผิดพลาดเหมือนฉันสัก ทีฮะ
Mary's dead.
แม รี่ตายไปแล้ว
You killed her.
คุณฆ่าเธอไปไง
Maria?
มาเลี้ยงกันเห รอ
It's you.
นี่คุณนี่เอง
But I don't need you anymore.
แต่ผมไม่ต้องการคุณอีกแล้ว
What?
อะไรนะ
You must be joking.
คุณต้องล้อเล่นแน่ๆเลย
But I can be yours.
แต่ฉันเป็นของ คุณได้นะ
I'll be here for you forever.
อยู่ที่นี่กับคุณตลอดไป ก็ได้
And I'll never yell at you or make you feel bad.
และ ฉันจะไม่มีทางทำให้คุณรู้สึก แย่เลย
That's what you wanted.
นั่นเลยคือสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ
I'm different than Mary.
ฉันต่างกับแม รี่มากเลยนะ
How can you throw me away?
คุณโยนฉันทิ้งไม่ได้ยังไงฮะ ฉันดีกับแมรี่ตั้งเยอะ
I understand now. It's time to end this nightmare.
ผมเข้าใจแล้วตอนนี้ ได้เวลาจบฝันร้ายที่แล้ว
No! I won't let you.
ไม่ ฉันไม่ให้คุณ ทำหรอก
You deserve to die too, James!
คุณควรที่จะตายด้วยเจมส์ เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ย เฮ้ยอุ้ยเชี่ย กูโหลด save กูโหลด save อันนี้ step เทพปุ๊บนี่ step เทพไปน้อง อืม อุ้ยเชี่ยเชี่ยแมลงแมลงแมลง เชี่ย boss fight สัสเดี๋ยว ขออนุญาต save นะครับ save โหลด save โหลดตอนนี้ไม่ไหวละ กูตายกูวิ่งไกลอ่ะไกลมากๆเลยด้วยออกทะเลไปเลยกูอะ <laughs> แล้วกูจะไม่โหลด save อย่างนั้นละ อืมเชี่ยแมลง เฮ้ยอุ้ย ไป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 เว้ยไป วิ่งวิ่งออกวิ่งออก save ด้วยกู save ด้วยนี่กู save ด้วย อืมอืม อืมอืม วิ่งวิ่งเจ็บเจ็บโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน damage ไม่โดน damage เชี่ยกระสุนหมด วิ่งวิ่งเจ็บวิ่งเชี่ย ไม่ไม่ไม่ กูกูจะโหลดกูจะโหลดอย่างงี้มาจะเพิ่ง เมื่อกี้ฉันมองอนาคตมาแล้ว ฉันเห็นอนาคต ฉันเห็นอนาคตแล้วอันนี้ กูไม่กูกูจะไม่ยอมกลับไปวิ่งสู้กับไอ้ห่าสองตัวนั้นใหม่เด็ดขาดกูไม่ยอม มาดิ มาดิมาดิ เอากดผิด โอ้กดผิดอีกแล้วโทษ อยู่ไหนวะ อืม อืม เหี้ยกูโดนกูโดน เออ save save ก่อน save ก่อน ว่าทำ damage กับบอส เชี่ยอยู่ไหนวะ อืมมึงวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โอ้โอ้ยเดียวแตกกันปะ มามามาเอากูยิงอะไรกูเนี่ยไม่ นี่กูเลเควียมได้มา เลเควียม <laughs> มาดิมึงอะ มา อืมอืมมาดิมาดิ มาดิมาดิ เช็คกระสุนหมดไหมไหม วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยว อืมอืม เฮ้ยอืมอืมอืมหลบได้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เกมวิ่งเกมวิ่ง อืมอืมมาดิไม่มีไรเฟิลด้วยกูมีแค่ลูกซองเนี่ยมา อืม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 เชี่ยโดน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 โอ้แตกเชี่ยอะไรกูมีเลเควียม <laughs> กูมีเลเควียม เช็คก่อนกระสุนหมดไหม ไม่มียาเลยไม่งเอ้ย โอ้กระสุนไรเฟิลนี่กูไป craft เป็นกระสุนลูกซองได้ไหม <laughs> ไม่ไหวแล้ว ปิดไปเลย เนี่ยคือการต่อสู้ของลูกผู้ชาย มา อืมมึงมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย save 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 มา การสู้ของลูกผู้ชายน้องอุ้ย เชี่ยเชี่ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ อืมเมื่อไหร่มึงจะตายวะไอ้ห่า เมื่อไหร่มึงจะตายเหนื่อย <laughs> อืม โอเคโอเค กูโหลดล้อไปเลยมา เมื่อไหร่มึงจะตายฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ย ไม่เอาไม่ ออกออกซ้ายออกซ้ายอันนี้ออกซ้าย เออกลับไปที่ลูกซอง เรียกคุยเยี่ยมเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้โกงนะครับคือกูขี้เกียจวิ่งไกลแล้วกูขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> อุ๊ยอุ๊ยมามา จริงๆก็ผมย้อนกลับมา save save เมื่อกี้เหมือนแบบย้อนกลับมาปุ๊บนึงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ว่าบอสจะโจมตีเหมือนเดิมตลอดนะเห็นไหมเมื่อกี้ก็มันตีหนวดอันนี้คือปล่อยแมลงมาแล้วเห็นไหมก็นี่คือความต่างนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้โกงอะไรนะเพราะว่าก็เห็นว่าเห็นอนาคตแป๊บนึงแล้วกันแล้วก็กลับมา <laughs> เห็นอนาคตได้ <laughs> save รอบ มาดิมึงอ่ะ <laughs> มาดิมึงอ่ะ save ก่อน save อืมเมื่อไหร่มึงจะตายเออตายสักทีเอ้ย โคตรเหนื่อย ไอสัตว์ รู้จักเปล่า jame ดูมาริโอเลคุยังมีทุกอย่างอะ มามึง จบไปตรงนี้แต่อีห่า jame เฮียอะไรล่ะ หืมหืม ดาบเป็นมิติเฮดปิดฉาก กูไม่จงมา jame กูไม่สงสารอะไรแล้ว เมียคือเมียที่มีไปแล้วก็ตายก็ตายก็จบแค่นั้นแหละ อืม เฮ้ย
Mary?
แมรี่ เฮ้ย มาดูว่าเราได้ฉากจบแบบไหนนะครับ อยากรู้เหมือนกัน
James.
jame
Forgive me.
ให้อภัยฉันด้วย
I told you that I wanted to die, James.
ฉันบอกคุณแล้ว ว่าฉันอยากจะตาย jame
I wanted the pain to end.
ฉันอยากจะฉันไม่อยากจะเจ็บจนโอ้อยากเจ็บจนตาย
That's why I did it, honey. I just couldn't watch you suffer.
นั่นแหละทำไมฉันถึงทำมันที่รัก เพราะฉันดูคุณทรมานไม่ได้แล้ว
No.
ไม่
That's not true.
นั่นไม่จริงเลย
You also said you didn't want to die.
คุณบอกว่าคุณไม่อยากตายนี่
The truth is, I hated you.
ความจริงก็คือ ผม เกลียดคุณเองนี่แหละ
I wanted you out of the way.
ผมอยากให้คุณออกไปจาก ชีวิตผม
I wanted my life back.
ผมอยากได้ชีวิตผมกลับมา อืม
James, if that were true,
jame ถ้านั่นเป็นความจริงแล้ว ก็
then why do you look so sad?
แล้วทำไมคุณดูเศร้าจังเลย
Mary?
แมรี่
James, please,
ได้โปรด
please do something for me.
ได้โปรด ทำบางอย่างให้ฉันดี
Go on with your life.
ไปใช้ชีวิตของเธอซะ เอ้อจบ
In my restless dreams, I see that town.
ในฝันอะไร ที่สุดของฉัน ฉันเห็นเมืองเมืองนั้น
Silent Hill.
Silent Hill
You promised you'd take me there again someday,
คุณสัญญากับฉันว่า คุณจะพาฉันไปที่นั่นอีกวัน อีกสักครั้งอีกอีกสักครั้ง
but you never did.
แต่คุณไม่เคยทำมันเลย
Well,
ก็นะ
I'm alone there now,
ฉันอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้
in our special place,
ในที่ในที่ที่พิเศษของเรา
waiting for you.
แต่เราคุณอยู่เสมอ
Waiting for you to come to see me.
รอคุณที่จะมาเจอฉัน
But you never do.
แต่คุณไม่เคยมาเลย
And so I wait,
และนั่นแหละ
wrapped in my cocoon of pain
ทำไมฉันรอแล้วก็
and loneliness.
ทนอยู่กับความเจ็บปวดและโดดเดี่ยว
I know I've done a terrible thing to you.
ฉันรู้ว่าฉัน ทำสิ่งแย่ๆไปกับคุณนะ
Something you'll never forgive me for.
แล้วก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ให้อภัยฉันด้วย
I wish I could change that,
ฉันหวังว่าฉันจะเปลี่ยนมันได้นะ แต่ว่าฉันทำไม่ได้
but I can't.
ฉันรู้สึกแพนิค รู้สึกสมเพช
I feel so pathetic and ugly laying here,
สมเพชและน่าเกลียด ที่นอนอยู่ตรงนี้
waiting for you.
นอนรอคุณอย่างเดียว
Every day I stare up at the cracks in the ceiling,
ทุกวันที่ฉัน มองออกไปข้าง นอกระเบียง
and all I can think about
สิ่งที่ฉันคิดได้ก็คือ
is how unfair it all is.
ความไม่แฟร์ของเรื่องทั้งหมดนี้
The doctor came today.
หมอมาหาฉันวันนี้
He told me I could go home for a short stay.
เขาบอกฉัน ว่าฉันสามารถกลับบ้านได้ในระยะสั้น
It's not that I'm getting better.
มันไม่ทำให้ ฉันดีขึ้นใจขึ้นเลย
It's just that this may be my last chance.
มันแค่ทำให้ฉัน มันดูเป็นโอกาสสุดท้ายมากกว่า
I think you know what I mean.
ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าฉันหมายความว่าไง
Even so,
แม้กระทั่งตอนนี้
I'm glad to be coming home.
ฉันดีใจแล้วที่ได้กลับบ้าน
I've missed you terribly.
ฉันคิดถึงคุณเหลือเกิน คิดถึงคุณสุดๆไปเลย
But I'm afraid, James.
แต่ ฉันกลัวนะ jame
I'm afraid you don't really
ฉันกลัวที่คุณไม่อยากให้ฉันกลับ บ้านมาจริงๆ
want me to come home. Whenever you come see me,
ไม่ว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะมาเจอฉันหรือไม่
I can tell how hard it is on you.
ฉัน บอกได้เลยว่ามันยากขนาดไหน
I don't know if you hate me or
ฉันไม่รู้ว่าถ้าคุณเกลียดฉัน
pity me,
หรือว่าสมเพชฉันไหม
or maybe I
หรือบางทีคุณอาจจะเกลียดฉันเลยก็ได้
just disgust you. I'm sorry about that.
ก็ฉันขอโทษแล้วกันนะเรื่องนั้น
When I first learned that I was
ครั้งแรกที่ฉันได้เรียนรู้
going to
เราได้รู้ว่าฉันจะตาย
die, I just didn't want to accept it.
ฉันก็ ยอมรับมันไม่ได้
I was so angry all the time,
ฉันโกรธมากตลอดเวลา
and I struck out at everyone I loved most.
ฉัน เอาทุกคนออกไปจากชีวิตที่ฉันรักมากที่สุด
Especially you, James.
โดยเฉพาะคุณ jame
That's why
เพราะงั้นแหละ
I understand if you do hate me.
ฉันถึงเข้าใจว่า ทำไมคุณถึงเกลียดฉัน
But I want you to know this, James.
แต่ ฉันอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่ง jame
I'll always
ฉันรักคุณ เสมอ
love you.
และตลอดไป
Even though our life together
แม้ว่าชีวิตของเราจะมาจบลงในแบบ
had to
นี้
end like this,
อืม
I still
ฉันก็
wouldn't trade it for the world.
ไม่ขอเลขโลกใบนี้แล้วกันกับเรา โอเค
We had some wonderful years together.
เรา มี เรื่องราวดีๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยกัน
Well,
<laughs> ก็นะ
this letter's gone on too long,
จดหมายนี้ก็หายไปนานแล้วด้วย
so
ฉะนั้น
I'll say goodbye.
ฉันก็ต้องบอกลากันแล้ว
I told the nurse to give this to you
ฉันบอกหมอให้
after I'm gone.
ส่งนี่ให้คุณหลังจากที่ฉันไปแล้ว
That means that as you read this,
นั่นหมายความว่าถ้าคุณอ่านนี้ อ่านจดหมาย นี้
I'm already dead.
ฉันก็ตายแล้ว
I can't tell you to remember me.
ฉันบอกไม่ได้ เลยว่าคุณจำฉันได้ไหม
But I can't bear for you
แต่ฉัน
to forget.
ไม่สามารถลืมคุณได้เลยแม้แต่นิดเดียว
These last few years since I became ill,
สองสามปีสุดท้ายตั้งแต่ฉันป่วย
I am so sorry for what I did to you,
ฉัน รู้สึก เสียใจ มากสำหรับสิ่งที่ฉันทำกับคุณไป
did to us.
ทำให้พวกเราไป
You've given me so much, and I haven't been able to return a single thing.
คุณทำให้ ฉันเยอะมากเลย แต่ฉันก็ไม่ได้ส่งคืนตอบแทนคุณเลยแม้แต่นิดเดียว
That's why I want you to live for yourself now.
นั่นแหละ ทำไมฉันถึงต้องการให้คุณมี ชีวิต ในแบบของคุณเองแล้วตอนนี้
Do what's best for you,
ทำให้เต็มที่อะ jame
James.
ทำให้เต็มที่
James.
jame
You made me happy.
คุณทำให้ฉันมีความสุขมากๆแล้ว อันนี้คือเนื้อความในจดหมายทั้งหมดนะครับ ตอนแรกมันมีแค่รอที่เมือง Silent Hill ใช่ไหม อันนี้คือจดหมายทั้งหมดละ ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้วนะครับ ก็ดีแหมหวังว่ากูอยากจะร้องไห้เดี๋ยวกูไม่ร้องกูไม่ร้อง ผมเป็นคนที่ตับแข็งมากครับ ตับผมแข็งมาก คือแบบ คือแบบว่า ผมชินกับเรื่องแบบนี้ไปแล้ว การจากลาก็เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตนะครับ มีพบก็ต้องมีจาก เป็นเรื่องธรรมดา jame ก็ออกจากเมือง Silent Hill นะครับ ไปกับลอร่า ก็แมรี่ก็ขอให้ jame ไปใช้ชีวิตของในแบบของตนเองนะครับ แบบเต็มที่แล้ว เหมือนอย่างที่ jame เคยเป็นนะ ไม่ต้องมาแบบคอยดูแลเมียตัวเองแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็แบบนั่นแหละ ก็สิ่งที่แมรี่แบบว่าทำไม่ดีกับ jame นะครับ เพื่อให้เขาได้ออกไปใช้ชีวิตของเขาบ้างนะ จนกระทั่งเธอตายนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเธอก็รัก jame อยู่เสมอนะครับ แต่ด้วยความที่ป่วยก็เลยไปหาไม่ได้ จบ จบแล้วนะครับผมสำหรับ Silent Hill ภาคสอง ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องที่คอมเมนต์มากนะครับผม ก็ขอเล่นภาคนี้ภาคเดียวพอละ ภาคสามผมไม่เล่นละ <laughs> ภาคนี้ก็จุกๆแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็หวังว่าจะชอบนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อ่า อันนี้เป็น result นะครับ ที่ผมเล่นทั้งหมดนะ ผมเล่นระดับ normal นะครับผม puzzle normal เนาะ ending ก็คือได้แบบที่ออกจากเมืองนี้ไปได้นะครับ ไม่ได้ติดอยู่ในเมือง Silent Hill เนาะ แล้วก็มี ending อีกสาม ending ที่ผมต้องไปเคลียร์นะครับ เซฟทั้งหมดเซฟ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ เล่นทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะ เดินทั้งหมด เก้า กิโลเมตรนะคือแม่งกูวิ่งมาราธอนแล้ว <laughs> แล้วก็วิ่งทั้งหมดนะครับ เก้า กิโลเมตรเช่นกันนะ ไอเทมที่ใช้ทั้งหมดนะครับผม ที่เก็บมาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็ จัดการศัตรูโดยการยิงนะครับ สิบทีนะครับผม แล้วก็จัดการศัตรูโดยการต่อสู้นะฮะ เอาไม้ฟาดนะ แปดสิบห้าที เป็นไงล่ะมึง <laughs> มีปืนให้ใช้กูไม่ใช้อะ กูใช้กระทืบอย่างเดียว <laughs> ใช้ไม้อย่างเดียว แล้วก็ เอ่อ boat stage time นะครับ ตอนนี้เราพายเรือนะครับ ไปถึงฝั่งเนาะ ก็ เจ็ดนาทีนะครับผม ความเร็วที่จะใช้ก็ประมาณ สองจุดหนึ่งสาม เมตรนะครับ ต่อวินาที ก็ millisecond นะครับ ก็นั่นแหละความเร็วนะครับ โดน damage ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก พี ที เอส นะ กูโดนตีนี่แหละ <laughs> โดนตีหรือว่าเป็น damage ของเราวะ <laughs> ก็เราได้ rank ประมาณ ห้าดาว โว้โอเคครับผม save เคลียร์ เออ save เลย <sighs> เรียบร้อยครับผม เจอกันเกมหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีข่าวสารชี้แจงนะครับ ก็รอฟังได้นะครับ การปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ ปรับเปลี่ยนแนวทางนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม เจอกันเกมหน้าครับ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบในผลงานของผมนะครับ ก็สามารถกดติดตามผลงานของผมไปได้นะครับผม ผมก็ได้ทำคลิปที่มีสาระบ้าง ไร้สาระบ้างนะครับ แล้วก็สนุกเอามันอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปนะครับผม ใครมีคอมเมนต์เกมใดที่ผมเล่นนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยและเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย